สนมของรัชทายาทถูกทำร้ายและถูกทิ้ง ฮองเฮาบอกว่านางตายแล้ว รัชทายาทเสียใจจนกระอักเลือด เจ็ดปีผ่านไป สนมตาบอดและป่วยหนัก ลูกๆขายถุงปักเพื่อหาเงินค่ารักษา และบังเอิญได้พบกับบิดาของตน ซึ่งตอนนี้กลายเป็นฮ่องเต้
เดียว
ขายถุงหอมแล้วนะ
ขายถุงหอมจ้า คุณชาย ซื้อถุงหอมเถอะ
ถุงหอมรูปนกคู่
อาหลิง ถุงหอมนี้ให้เจ้านะ
นี่ปักลายอะไรไว้เหรอ
นกหยวนหยางไง นกหยวนหยางเป็นนกที่รักกันที่สุดในโลก หวังว่าความรักของเราจะเหมือนกับนกหยวนหยาง อยู่ด้วยกันได้นานๆ ไม่พรากจากกันตลอดชีวิต
คุณชายเรามีถุงหอมอยู่แล้วพวกเจ้าไปหาคนอื่น
ชัก ถุงหอมพวกนี้ข้าเอาหมดเลย
อ่า
พวกนี้คงพอแล้วนะ เอ๊ะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ขอบคุณคุณชายขอรับ
ฝ่า คุณชาย ถ้ามีถุงหอมอยู่แล้วไม่ใช่หรือ เหตุใดยังซื้อถุงหอมเยอะอีก
อายุอย่างน้อยคงต้องพบเจอกับเรื่องลำบากมาไม่น้อยเลยแน่ๆอีกอย่างถุงหอมนี้
ถุงหอมมันยังไงเหรอ
ชาวบ้านมักปักนกหยวนหยางเป็นหลักรั่วหลีนั้นตายไปแล้วถุงหอมนี้ไม่มีทางเป็นนางปักแน่ๆไม่เป็นไรหรอก
ถุงหอมนี่เป็นของท่านแล้วเก็บไว้ดีๆนะ
เก็บไว้ดีๆนะ
ขอบคุณ ขอบคุณคุณชายมากขอรับขอบคุณคุณชายมาก
ขอบคุณขอบคุณคุณชายมากเจ้าค่ะ
ไปเถอะ
ขอรับ
ขอบคุณมากเจ้าค่ะขอบคุณคุณชายมากเจ้าค่ะ
ขอบคุณคุณชายมากขอรับ
คุณชายปิ่นหยก ท่านพี่ ท่านแม่เคยบอกว่าห้ามเอาขาคนอื่น
แต่ท่านแม่ป่วยหนักมาก ถ้าเอาปิ่นหยกนี่ไปจำนำแลกเงินได้ ก็จะรักษาท่านแม่แล้ว พอท่านแม่หายดีแล้ว ข้าจะหาเงินไปไถ่ปิ่นหยกคืนมา แล้วค่อยคืนเขา ไป เท่าแก ปิ่นหยกชิ้นนี้จะจำนำได้เท่าไหร่
เป็นหยกนี่เจ้าไปเอามาจากที่ใด
รีบบอก พอจะได้เท่าไหร่
ไอ้ขอทานน้อยๆอย่างเจ้าจะไม่เป็นหยกนี่ได้ยังไงกันถ้าวันนี้เจ้าพูดไม่ชัดเจนว่าเอามาจากไหนกันงั้นก็อย่าคิดจะจำนำได้
นี่เป็นของที่ท่านแม่ให้ข้า
คุณชาย ท่านเดาถูกเลย ปิ่นหยกนี่อยู่ในมือของนางเด็กนี่จริงๆ
ปิ่นหยกนี่คือที่แม่เจ้าให้ไว้หรือ
ฮะ ข้า ข้า
ฮ่าฮ่าข้าก็รู้ว่าเจ้าโกหกนะ คุณชาย หรือว่าขอทานเด็กผู้นี้เป็นคนขโมยของของท่าน
ปิ่นหยกนี่เป็นของชิ้นเดียวที่คนที่ข้ารักทิ้งเอาไว้ก่อนที่ข้ายังไม่โมโห เอาปิ่นหยกมาให้ข้าซะ
ข้าไม่ได้ขโมยนี่เป็นของที่ข้าเก็บมา
ถ้าเป็นของเก็บทำไมไม่คืนเจ้าของล่ะกลับเก็บไว้ให้ตัวเองตนมันต่างอะไรจากการขโมยล่ะ
ข้าไม่ได้ขโมย
เจ้าเด็กนี่ ดูเหมือนจะมีไหวพริบแต่เรื่องแค่นี้ยังไม่เข้าใจอีกหรือ หรือว่า ไม่มีพ่อแม่สั่งสอนมาก่อน
ท่านแม่ของข้าแน่นอนสั่งสอนแล้ว ข้าก็รู้ดีอยู่
ในเมื่อรู้ ก็รีบคืนมา
คืนไม่ได้
เฮ้ย ไอเด็กขอทานเจ้ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเมื่อครู่คุณชายข้าเห็นใจพวกเจ้าอยู่ถึงใจอ่อนซื้อถุงหอมของพวกเจ้าไม่นึกเลยว่าดันเป็นไอเด็กเนรคุณ
ข้าให้โอกาสเจ้าอีกรอบ เอาปิ่นหยกคืนมาซะ
นี่คือความหวังเดียวที่จะช่วยท่านแม่ได้
เอ๊ะ จับมันไว้
หยุดนะ
ท่านพี่
เจ้ามาทำอะไรที่นี่ข้าเป็นคนเอาปิ่นหยกไปเองไม่เกี่ยวกับเจ้าเจ้ารีบไปเถอะ
คุณชายข้าขอร้องท่านปลดปล่อยพี่ข้าไปด้วยปิ่นของท่านข้าเป็นคนเก็บไว้ท่านพี่ของข้าไม่ได้ขโมยนะ
ยังกล้าแก้ตัวอีกหรือท่านแม่เจ้าไม่ได้สั่งสอนงั้นวันนี้ข้าจะเป็นคนสั่งสอนพวกเจ้าเอง
ปล่อยน้องของข้านะน้อง ฮะ ปล่อยน้องข้านะ
ผู้ชายระวัง
อืม
ดาบเล่มนี้ ดาบเล่มนี้เจ้าเก็บไว้ดีๆหากเจ้าพบเจออันตรายใช้มันปกป้องตนเองซะ ดาบสั้นที่ข้าเคยให้รั่วหลีทำไมถึงไม่อยู่ในมือเขาหรือว่า ดาบเล่มนี้เจ้าเอามาจากไหน
ท่านแม่ข้าเจอดาบสั้นเล่มหนึ่งอยู่ใต้หมอน
นี่เป็นของคนสำคัญมอบให้แม่ ลูกเก็บไว้ดีๆนะ
อืม
ข้าขอถามอีกรอบดาบเล่มนี้ใครให้เจ้ามา
ข้า ข้า
อ้าคุณชายคุณชายท่านเข้าใจผิดแล้วดาบสั้นเล่มนี้เป็นของร้านเรา <laughs> เป็นเขาแน่ต้องเป็นเด็กขอทานนี่แอบขโมยดาบไปตอนข้าเผลอ
เฮ้ย เฮ้ย
ดาบของเจ้าหรือ
<laughs> ใช่คุณชายท่านอาจไม่ทราบนะร้านข้าเนี่ยเป็นร้านเก่าแก่ร้อยปีของในวังหลวงก็ผ่านมือมาทั้งนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงดาบสั้นนี่เองอะ
ไม่ใช่นะดาบนี่เป็นของของท่านแม่
ไอเด็กขอทานเอ้ย เจ้าดูให้ชัดเจนนะดาบสั้นนี่ฝังไว้ด้วยทับทิมแดงเลือดนกล้ำค่าเกินกว่าจะประเมินได้ท่านแม่ของเจ้าจะมีของล้ำค่าแบบนี้ได้ยังไงกันอายุแค่นี้ปากก็มุสาไม่หยุดพอโตแล้วยังไม่รู้น่าจะก่อกรรมทำเข็นอะไรอีก
ดาบสั้นนี้เป็นคนสำคัญมอบให้ท่านแม่ของข้า ข้าไม่ได้โกหก
คุณชายเขาว่านะเด็กขอทานสองคนนี่มักเคยทำผิดอยู่แล้วในวันเดียวโดนจับตั้งสองรอบยังปากแข็งไม่ยอมรับผิด
ปล่อยข้านะ
หรือว่ามีคนเคยไปบริเวณที่รั่วหลีเสียชีวิตแล้วแล้วเอาไปขายให้ร้านรับจำนำ ดาบเล่มนี้ข้าขอไว้
โอ้ยขอบคุณคุณชายมากดาบสั้นนี่เป็นของท่านแล้ว
ดาบเล่มนั้นเป็นของข้าพวกเจ้าคืนให้ข้า
อืม
ยังไม่สำนึกผิดอีก อายุแค่นี้มือไม่สะอาดซะละตีมันให้มือมันจำเอาไว้ให้ดี
อย่าตีท่านพี่ของข้าอย่าตีท่านพี่ของข้าอย่าตีท่านพี่ของข้านะ คุณชายข้าขอร้องล่ะอย่าตีท่านพี่ของข้าท่านพี่กับข้าก็เพื่อหาเงินไปรักษาท่านแม่
อย่าเด็กบ้า เพื่อลบล้างความผิดนางกลับโกหกว่าท่านแม่เองเป็นป่วยหรือเนี่ย
ข้าไม่ได้โกหกนะหมอบอกว่าท่านแม่เป็นโรคเรื้อนถ้าอยากรักษาให้หายก็ต้องใช้เงินห้าตำลึง
น้องไม่ต้องเป็นห่วงข้านะ เจ้ากลับไปดูแลท่านแม่
คุณชายข้าขอร้องท่านเราปล่อยปล่อยพวกเราไปเราไม่ได้ขโมยเป็นของท่านจริงๆ
พระนางของเฮา ข้าขอร้องท่านเถิดเพคะขอท่านเรียกหมอหลวงมารักษาองค์รัชทายาทเถิด องค์รัชทายาททรงไอเป็นเลือดหนักมาก
ทำไมตอนข้ามองนาง ทำให้ข้านึกถึงรั่วหลีตลอด ปล่อยพวกเขาไป ทิ้งปิ่นไว้
ขอบคุณคุณชายเจ้าค่ะขอบคุณคุณชายเจ้าค่ะ ท่านพี่เราคือปิ่นหยกให้พวกเขาเถอะ
เจ้าเอาปิ่นหยกไปแล้ว เจ้าก็ต้องคืนดาบให้ข้าด้วย นั่นเป็นของของท่านแม่ข้า
แม่เจ้าหรืองั้นไปบ้านเจ้าด้วยกันเลยดีไหมจะได้ให้ท่านแม่เล่าเล่าให้ฟังว่าดาบเล่มนี้นางเอามายังไง
ข้า ข้าไม่เอาแล้ว น้องเราไปกัน
ดาบเล่มนี้เนี่ยไม่ใช่ของเขาจริงๆด้วย
ท่านพี่ทำไมไม่เอาล่ะนั่นเป็นของของท่านแม่นะ
ถ้าท่านแม่รู้เรื่องที่ข้าขโมยดาบไป ท่านไม่ต้องผิดหวังแน่ ไว้วันหลังข้ามีเงินแล้ว ค่อยหาช่างมาทำดาบใหม่
ลั่วหลีหากเจ้ายังมีชีวิตอยู่ลูกของพวกเราคงโตประมาณนี้แล้วนะ มู่หวินเจ้าตามไปดูหน่อย
ขอรับ
ท่านแม่
ท่านแม่ ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ท่านแม่ ท่านอาเจียนเลือดออกมาเยอะขนาดนี้ ท่านแม่ ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
เสียเอ๋อรุ่ยเอ๋อ ทำไมพวกเจ้ากลับมาเร็วขนาดนี้ ถุงหอมขายได้ดีไหมลูก
แม่จ๋า เราไม่ได้เงินเพียงพอมารักษาท่านแม่
ต้องโทษข้าเอง
ไม่เป็นไร
แม่นางเจียง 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 <laughs> ถ้าไม่ใช่เพราะนางหนูของเจ้าข้าก็เบื่อจะมานะ แม่นางเจียง <laughs> แม่นางเจียง <laughs> แม่นางเจียง ค่าเช่านะเตรียมไว้แล้วใช่ไหม
พี่ซุน ช่วงนี้ร่างกายข้าไม่ค่อยดี ไม่มีเงินจริงๆ โปรดให้ข้าอีกสองสามวันเถอะนะ
<laughs> ไม่มีเงินเหรอ <laughs> ไม่เป็นไร งั้นก็ให้นางหนูนี่ไปกับข้าใช้ตัวนางแทนค่าเช่าแล้วกัน
อย่าหวังเลย
ไม่ได้เด็ดขาด เสียเอ๋อไปกับเจ้าไม่ได้ ข้าขอร้องท่าน ข้าจะรีบหาเงินมาให้เร็วที่สุด ขอเวลาอีกสักวันเถิด
เอ๊ะ ท่านแม่ ท่านแม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่ยอมเหรอ งั้นก็รีบเก็บของใส่หัวไปซะ อย่ามาตายหาในบ้านของข้าสวยจริง
เราไปกันเถอะ
ท่านแม่
ๆรีบใส่หัวไป เฮ้ยไอ้ตาบอด เฮ้ย เร็ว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 เก็บของของแกให้ใส่หัวไปซะ
ข้าจะไปกับเจ้า ข้าจะไปกับเจ้า ท่านพี่ขอร้องนะช่วยรักษาท่านแม่ของข้า
โอ้ยโอ้ยเด็กดีจังเลยได้ได้ได้ไม่มีปัญหาไป
เสียเอ๋อ เจ้าห้ามไปกับเขานะ เสียเอ๋อ ข้าขอร้องเธอ ขอร้องปล่อยนางไป
ปล่อยมือซะหรือไม่ก็จ่ายค่าเช่าใจเด็กบ้า
ปล่อยน้องของข้า
เสียเอ๋อ เสียเอ๋อไปกับเขาไม่ได้ เสียเอ๋อ
แกบ้านหลังนี้ข้าซื้อแล้ว ต่อไปหากกล้ามารังแกพวกเขาอีกข้าไม่ปล่อยแกไว้นะ ใส่หัวไป ได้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  รับเงินพวกนี้ไว้แล้วพาท่านแม่เจ้าไปรักษาโรค
คุณชาย ท่านช่วยเราไว้แล้ว เราซาบซึ้งใจอย่างที่สุด เงินนี้เรารับไม่ได้
ข้าทำตามคำสั่งของคุณชายข้าให้ข้ามาช่วยเหลือเจ้าถ้าเจ้าไม่รับข้าก็กลับไปรายงานไม่ได้
คุณชายหรือ
คือคุณชายที่ซื้อถุงหอมของเรา
ทำไมคุณชายของเจ้าถึงช่วยเราล่ะ
พวกเจ้าก็รับไปเถอะจะถามทำไมอะไรอีกล่ะเงินพวกนี้ถือว่ามอบให้คุณชายของข้าก็ไม่หวังตอบแทนอะไร
เรารับของโดยไม่รู้ที่มาไม่ได้ ถ้าเจ้าไม่ยอมบอกว่าคุณชายของเจ้าชื่ออะไร เงินพวกนี้เรารับไม่ได้จริงๆ
ท่าน พี่ขอบอกเราเธอ
ท่านพี่กระซิบบอกเราเถอะ ถ้าข้ามีเงินแล้วข้าจะเอาเงินไปคืนให้เขา
คุณชายของข้าเป็นคุณชายของข้าเป็น
ท่านแม่
ท่านแม่ ท่านแม่
ท่านแม่
ท่านแม่
เอาเงินพวกนี้ไปรักษาท่านแม่เจ้าเถอะ
ท่านพี่
น้อง เจ้าอยู่ที่นี่ดูแลท่านแม่ให้ดีนะ ข้าจะไปหาหมอลี
ด้วยเออ
หมอลี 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 หมอลลี
คุณชายพักผ่อนสักครู่เถอะข้าออกไปดูหน่อย
หมอล
ใครี
หมอลี ไปกับข้า รีบไปช่วยท่านแม่นะ
เจ้าอีกแล้วเหรอข้าบอกแล้วไงการรักษาต้องใช้เงิน ไม่มีเงินถึงท่านแม่เจ้าจะตายก็เป็นโชคชะตาของนาง
ข้ามีเงิน
พอแล้วเจ้ามีเงินแค่นั้นไม่รู้สึกอายหรือไงไปไปไปให้พ้น
หมอลี ข้ามีเงินจริงๆเออเออ
ใส่หัวไปโอ๊ย ข้าไม่มีเวลามาเสียกับเจ้าอย่ามาขัดขวางการค้าขายของข้าอีก
ขอโทษ ขอโทษจริงๆ
ตาบอดหรือไง
หมอลี ข้ามีเงินจริงๆ นี่ไงเอาไป ซวยจริงๆเลย
รวยจริงๆ
พอออกจากบ้านก็เจอยาจก ไปกันเถอะไปกันเถอะ ไปที่ร้านเสียงหวินเก๋อ เดี๋ยวไปสายแล้ว ปิ่นของข้าจะขายหมดแล้ว
ไม่ได้ถ้าไปร้านเสียงหวินเกอร์เมื่อคืนที่ข้าเล่นพนันแพ้จะเป็นปางหู้จินไม่ได้แล้ว <laughs> ได้ได้
เป็นอะไรไปเหรอ
ข้าจะไปเอาหีบยามาไปรักษาท่านแม่เจ้า หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
เอามาให้ข้า
ฮะ นี่คือเงินของข้า
ปล่อยนะ ว่าแล้วเชียวถุงเงินของข้าหายไปไหนกันที่แท้ก็เจ้าเด็กขอทานนี่ขโมยไปอะไรนะ นี่เงินเจ้าขโมยมาเหรอ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ นี่เป็นคุณชายท่านหนึ่งมอบให้ข้า ใครมันจะตาบอดถึงให้เงินขอทานตัวกระจ้อยล่ะ เมื่อครู่แกชนสามีข้าล้มไป และถุงเงินของเขาก็หายไป ต้องเป็นฝีมือแกแน่ๆ
ใช่เลย เงินนี่มันหนักอยู่นะพอซื้อข้าวให้บ้านแกได้ทั้งปีก่อนจะโกหกแกน่าจะชั่งใจอยู่ก่อนว่าว่าแกสมควรหรือเปล่าดีนะเจ้าเงินที่ขโมยมาไปรักษาโรคให้ท่านแม่เจ้าแกนี่มันใจกล้าจริงๆรีบไสหัวไปซะอย่าให้ข้าเจอหน้าแกอีก
เอาคืนมานะ หมอลีข้าไม่ได้ขโมยเงินเขาจริงๆในเมื่อเจ้าบอกว่าเงินพวกนี้เป็นคนอื่นให้งั้นแกก็บอกมาสิว่าคนนั้นชื่ออะไรนามสกุลอะไร
อุ้ย เออใช่แล้วถ้าแกพูดลักษณะเขาได้ข้าก็จะรู้ว่าเขาเป็นใคร
ฝ่าบาทหมอตอนนี้ดูท่าคงมาดูแลเราไม่ได้แล้ว
ไปกันเถอะ
พะยะค่ะ
ทำไมพูดไม่ออกใช่ไหม
ข้าไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร แค่รู้ว่าเขาหน้าตาดีมาก เสื้อผ้ายังมีดิ้นทอง ดูแค่แวบเดียวก็รู้ว่าเป็นคุณชายตระกูลรวย
<laughs> หน้าตาดีเหรอแล้วยังจะเป็นคุณชายอีกนอกจากข้าแล้วเมื่อชินโจก็ไม่มีคนอื่นแล้วนะ <laughs> ดีนะ แกโกหกจริงๆด้วย
ข้าข้าไม่ได้โกหก เงินพวกนั้นเป็นคุณชายมอบให้จริงๆ เจ้าขอทานผู้นี้ สมควรโดนจับตัวส่งไปท่านอำเภอลงโทษให้เข็ดซะบ้าง
ใช่ ถ้ามีอะไรก็ไปแก้ตัวต่อหน้าท่านอำเภอเถอะ ไป
ปล่อยข้านะ
ไป ไป
ปล่อยข้า
ไปไป
ปล่อยข้านะ ปล่อยข้า
ไป กล้าขโมยเงินเหรอ
ปล่อยข้านะ
ไป ไป
ปล่อยข้านะ ปล่อยข้า ไป ไปหาท่านอำเภอ
ทำไมเด็กคนนี้รู้สึกคุ้นตาจัง
ต้องขออภัยจริงๆที่ทำให้คุณชายรอนานข้าจะไปจัดยาให้ท่านเดี๋ยวนี้
อ๋อแค่แผลเล็กน้อยนะรักษาง่ายๆก็พอละ
อ่ะเชิญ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 ด้านใน
ท่านแม่แย่แล้ว
ซีเอ๋อ เกิดอะไรขึ้น
ท่านพี่ถูกกล่าวหาว่าขโมยเงินถูกจับไปที่ว่าการแล้ว
ว่าไงนะ
ท่านแม่จะทำไงดี
นายอำเภอจิงโชชอบทรมานเพื่อให้รับสารภาพด้วยเอ๋ออยู่ในมือพวกเขาเกรงว่า ซีเอ๋อพยุงแม่ลงจากเตียง
ท่านแม่
ซีเอ๋อผ้าคลุมหน้าของแม่
คุณชายในอำเภอของซิงโจวพอทราบว่าท่านเสด็จมาก็สั่งให้คนจัดพื้นที่พักไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้ว
เสียเอ๋อ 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 เสียเอ๋อ
เอ๊ะ
ระวัง
คุณชาย
ขอโทษด้วยคุณชายข้ามองไม่เห็นเลยเดินชนท่านเข้าหวังว่าคุณชายจะให้อภัยข้า
เสียงนี้มัน
อาหลิง
ช้าหน่อย
อาหลิงรีบปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้เลยข้าจะเวียนหัวแล้วนะ
ท่านแม่ ท่าน
เสียเอ๋อ
ท่านแม่ซีเอ๋อไปเก็บผ้าเช็ดหน้าขอโทษนะ
ไม่เป็นไรแม่ไม่ได้โกรธเจ้านะไปจ้ะเรารีบไปหาพี่กัน
นั่นไม่ใช่สาวน้อยที่ขายถุงหอมเหรอ เห็นทางที่นางไป เหมือนว่า เป็นที่ว่าการ
ไปเถอะไปที่ว่าการ
ผู้ที่อยู่ในศาลนี้มีความผิดสิ่งใด
กราบเรียนท่านหลิว ขอทานน้อยผู้นี้ไม่เพียงแต่ขโมยถุงเงินของข้าไปแถมยังไม่ยอมรับอีก
ข้า ไม่ได้ขโมย
ขอท่านหลิวลงโทษเขาให้หนักด้วย
ข้าไม่ได้ขโมยเงิน นั่นเป็นเงินของข้าเอง
ท่านวันนี้ฝ่าบาทเสด็จมาชิงโจวแล้วเราต้องรีบปิดคดีนี้ให้จบไวๆ
โอ้ในแผ่นดินชิงโจวของข้ายังบังอาจทำเรื่องลักเล็กขโมยน้อยทหารตีมันให้หนักเลย
ข้าไม่ได้ขโมยเงิน ข้าโดนใส่ร้ายจริงๆ
ถึงขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วใครๆก็อ้างว่าตัวเองโดนใส่ร้ายทั้งนั้นจะเป็นใส่ร้ายหรือไม่เดี๋ยวพอเคี่ยนเสร็จก็รู้เอง
ใต้เท้าเจ้าค่ะแต่ไม่ได้นะเขาไร้ความผิดจริงๆเจ้าค่ะ
ท่านแม่
ไร้ความผิดจริง
ท่านแม่
ๆรุ่ยเอ๋อแม่อยู่นี่ไม่ต้องกลัวนะลูกแม่อยู่นี่นะ
แม่ของไอเด็กขอทานนี่ไม่คิดเลยจะเป็นคนตาบอด
ใต้เท้าขอรับท่านเห็นชัดแล้วนะบ้านนี้มีแต่คนตาบอดกับเด็กๆจะมีเงินเยอะขนาดนี้ได้ยังไงแน่นอนว่าต้องขโมยถุงเงินข้าไปแน่ๆ
ใต้เท้าเจ้าค่ะรุ่ยเอ๋อเป็นเด็กดีมาตั้งแต่เล็กไม่มีทางขโมยเงินเด็ดขาด เงินนี่เป็นคุณชายท่านหนึ่งสงสารเราสามคนแม่ลูกก็เลยสั่งคนมามอบให้โปรดท่านพิจารณาและตรวจสอบให้กระจ่าง
เจ้าบอกว่าเงินนั่นเป็นคนอื่นมอบให้แล้วเจ้ามีหลักฐานหรือไม่
ใต้เท้า นางโกหกแน่ใครจะมอบเงินให้กับคนตาบอดกันเล่า
ถ้าเจ้าไปหาคนที่มอบเงินเจ้าได้ข้าก็จะเชื่อในสิ่งที่เจ้าพูด
ข้าข้าไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
ชะ เป็นใครก็ไม่รู้ยังกล้าโกหกหน้าตาเฉยว่าเงินนั่นเป็นเขามอบให้
ไม่มีหลักฐานจะให้ข้าเชื่อเจ้าได้เช่นไร จับตัวไว้ ใช้โทษทรมานทันที
อย่านะใต้เท้า
ท่านแม่
เราโดนใส่ร้ายจริงๆใต้เท้า
ท่านแม่ ท่านแม่
โดนใส่ร้ายจริงๆใต้เท้า
ปล่อยท่านแม่ของข้าปล่อยท่านแม่ของข้าขอร้อง
พวกเราโดนใส่ร้ายจริงๆ
หยุดเดี๋ยวนี้
อ๋อเหรอ
ฝ่า
เขาก็คือคุณชายที่มอบเงิน
นี่
คุณชายเจ้าคะขอช่วยพวกเราอธิบายกับใต้เท้าว่าท่านเป็นคนมอบเงิน
เงินหรือ
แม่ลูกสามผู้นี้ถูกกล่าวหาว่าขโมยเงินแต่พวกเขายืนยันว่าเงินพวกนั้นมีคนมอบให้ท่านเคยมอบเงินให้ใครหรือเปล่า
คุณชายถึงข้าตาบอดแต่ข้าได้ยินชัดเจนว่าเงินนั่นเป็นคุณชายมอบให้จริงๆคุณชายเจตนาดีแต่ตอนนี้ รุ่ยเอ๋อกลับถูกใส่ร้ายว่าขโมยเงิน ขอคุณชายพูดความจริงเพื่อให้เขาพ้นผิดด้วยเถิด
ข้าคาดหวังสิ่งใดกันรั่วหลีตายไปแล้วนางก็แค่มีเสียงที่คล้ายกันเท่านั้น ข้าไม่เคยมอบเงินให้ผู้ใดมาก่อนเหตุใดเจ้าถึงโกหกเช่นนี้เลย
<laughs> เห็นไหมล่ะคุณชายเขาปฏิเสธกับปากแล้ว พวกเจ้ายังจะแก้ตัวยังไงอีก
เจ้าเพอเจ้อเงินน่าจะเป็นคนส่งมาให้จริงๆทำไมถึงไม่ยอมรับกันล่ะ
บังอาจจะรู้ไหมว่าใครอยู่ตรงหน้าเจ้า
เรื่องที่ข้าไม่เคยทำจะให้ข้ายอมรับอะไร
เราไม่เคยมีปัญหากับท่าน แล้วทำไมท่านต้องทำร้ายเราด้วย
น่าขันจริงๆข้าเพียงแค่พูดความจริงเท่านั้นกลับถูกเจ้ากล่าวหาว่าทำร้ายคนอื่นมีแม่ที่ไร้เหตุผลเช่นเจ้าไม่แปลกใจที่ลูกชายจะกระทำผิดใหญ่
ห้ามด่าลูกของข้า
เจ้า
ท่านหลิวทั้งพยานและหลักฐานก็มีแล้วคดีนี้เกรงว่าไม่จำเป็นต้องสอบต่อเลย
เห็นว่าเจ้ายังเด็กขอแค่เจ้ายอมรับผิดข้าก็จะลดโทษให้เบา
ข้าไม่ผิดข้าไม่ยอมรับ
ใต้เท้ารุ่ยเอ๋อเขาบริสุทธิ์จริงๆนะ
เขาบริสุทธิ์หรือไม่เจ้าน่าจะรู้ดีที่สุดทหารลงโทษมัน
อย่านะใต้เท้าเขาถูกใส่ร้ายจริงๆนะใต้เท้า ใต้เท้า ใต้เท้า
ลงโทษซะ ลูกทำผิดก็คือความผิดของแม่ ถ้ากลัวก็รีบสารภาพซะ ก็ไม่ต้องทรมานแล้วนะ
รุ่ยเอ๋อไม่ได้ขโมยเงิน เราถูกใส่ร้าย ถ้าวันนี้ข้ายอมรับความผิดที่ไม่ได้ทำ ต่อไปรุ่ยเอ๋อจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร
แรงกว่านี้
ท่านแม่ ปล่อยท่านแม่ของข้า ข้าไม่ได้ขโมยเงินนะ ปล่อยท่านแม่ของข้าข้าถูกใส่ร้ายจริงๆนี่ท่านแม่ ท่านแม่ ท่านแม่
ดูสิกังหันลมนั่นหมุนแล้วนะ
รอเดี๋ยว
คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อชมซีรีส์เต็มเรื่อง